กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Resident Evil 2 นะครับผม ถ้ายังไงไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เราต้องเก็บของซะหน่อยแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ของเราในตัวมันเยอะเกิน ไอของเยอะนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าติดปัญหาตรงเดียวเลยคือ เนี่ยครับ ช่องเรามันน้อยเกิน และอันนี้มัน ทำยังไงอ่ะ มันใช้ยังไงนะ ถ้าเดี๋ยวผมไปดูมานะครับ ผมลองอ่านดูย้อนหลังแล้วครับ มันใช้ยังไงอ่ะเพื่อน โอเคครับตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ โอเค ฮะ อะไรอ่ะ โอเคครับ 2แล้วก็3 เอา เราต้องหา4ครับ โอเค 4ฝั่งซ้าย 4ฝั่งซ้าย 1 2 3 4 5ล่ะ 5 เอาไม่ใช่อันนี้ อันนี้ครับ อันนี้6โอ้ โอเค โอเค แล้วก็ เฮ้ย 1 2 3 ซ้ายครับ แล้วก็ บนนี้ โอเค เอ้า ไม่ใช่ โอ้ย อันไหนเนาะ จะหาเจอไหมเนี่ย ถามจริง โอเคครับ โอเค 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 โอเคครับ ได้แล้ว ดิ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  อะไรสำรอง อ๋อ มันจะเป็นปุ่มครับ ปุ่ม ผมเล่นแล้วคุณผู้ชมอาจจะ เวียนหัวหรือว่างงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้จริงๆอะครับ มันเล่นยังไง ถามว่าศึกษามาก่อนไหมมันก็ศึกษามาก่อนแล้วครับ แต่ว่า มันจะเรียกว่ายังไงอะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ประมาณว่าเล่นแล้วก็แค่ไม่มีอะไรมากมาย เราแค่ ยิงยิงแล้วก็ ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น ไม่ต้องหา puzzle อะไรอย่างเงี้ยมากสักเท่าไหร่ โอเคครับ เราก็ ทำตามรูปปั้นเลยครับ โอเค เลื่อนหา สิงโตได้แล้ว แล้วก็ใบไม้ แล้วก็นก โอเคครับ ได้มาแล้วอันหนึ่ง เหรียญสิงโต โอ้ สิงโตคำราม โอ้เดี๋ยวติดอีก โอ้โห เฮ้ย ติดอะไร โอเคครับ มาใส่ก่อนอันหนึ่ง โอเค นี่ไง ลงมาแล้วหนึ่งอัน โอเคครับ ต่อไปแล้วก็ มาทางนี้ครับ ฟิวเราใส่แล้วครับ แล้วก็ มาลองดูห้องนี้สักหน่อยนึงก่อน มีอะไรที่ผมพลาดไปบ้างหรือเปล่านะอ๋อนี่ไง เก็บมา โอเค แล้วก็ โอเคครับ ของเต็มแล้ว โอ้โห ที่สำหรับเราเนี่ยมันน้อยจริงๆ ตรงนี้มี หน้าต่าง โอ้โห นี่ไง ระเบิดแฟลช แต่ เต็ม โอ้ เต็ม นี่ก็เต็ม มีอะไรให้เก็บปะ โอ้โห ยิงปืนกันเลย ไปกันครับ น่าจะเอาของไปเก็บก่อนดีกว่าเรา เดี๋ยวผมขอจัดลำดับความสำคัญก่อนนะครับ เล่นไปเล่นมาผมก็เริ่มงงแล้ว อะไรสำคัญกว่า เก็บไปเลยครับอันนี้ อันนี้ก็ เก็บไปเลยครับ เก็บไปเลย โอเคครับ เก็บอันนี้ไปดีกว่า แล้วก็ วิ่งกลับไปเอาของ <laughs> โอ้เซ็ง อาจจะไม่ค่อยได้บูไม่ค่อยได้อะไรครับ นอกจาก วิ่งไปวิ่งมาเพื่อเก็บของเนี่ย เฮ้ย โอเคครับ เราเก็บมาตรงนี้ละอันหนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง หน้าต่าง ช่างมันเถอะครับ ไม่น่ามีอะไรละ ส่วนห้องนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วเหมือนกัน ไปกันครับ ไป โอเค โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนที่เขาเล่นครั้งแรกเขาทำกันยังไง เขาไปไวแค่ไหนครับ แต่ว่าผมไวสุดได้แค่นี้แหละครับ จะเรียกว่ายังไงอ่ะ โอ้โห ไอเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันไปต้องไปทางไหนก่อน ต้องทำอะไรก่อน ถ้าให้ผมได้ลองเล่นสักรอบหนึ่ง เล่นจบรอบหนึ่งแล้ว กลับมาเล่นใหม่ ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ โอเคครับ ก่อนอื่นแล้วก็ เข้ามาหาดูในนี้ก่อนครับ เนี่ย ไอเนี่ย เปิดไงอ่ะ เราก็ไม่รู้รหัสผ่านซะด้วยดิ เฮ้ย เซ็ง เซ็ง โอเคครับ เอานี้มาใส่นี่ก่อน เอา กระเป๋า มีกระเป๋าโอ้โหแล้วก็มีของฝั่งนี้ มันอะไรยังไงอ่ะ เนี่ยไอ้บวกบวกเนี่ย บวกบวกเนี่ย เอ๊ะ อ๋อรู้แล้วครับ โอ้โหกลับไปเอาปุ่มก่อนไอ้ปุ่มนั้นไง โห กว่าจะนึกขึ้นได้ แล้วก็เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาไม่ทำอะไร เฮ้ย คุณผู้ชมดูอาจจะเบื่อๆเลยนะครับเป็นผมเองก็คงจะเบื่อไม่ใช่น้อยครับ เดินไปเดินมานี่ไม่ทำอะไร โอ้ยจริงๆผมก็อยากจะ ไปบู๊ให้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ แต่ติดปัญหาตรงเดียวเลยครับนี่แหละครับ คือผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอ่ะนี่เล่นครั้งแรกเลยเนี่ยครับ เล่นครั้งแรก มาแบบงูปลาปลา โอ้โหนี่ไงครับ106 103 102โอเคใส่ เฉียบ โอเคครับเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อน โอเคครับ ไอ้นี่ไปกะ มันมาอีกแล้ว อะไรเฮ้ย กระสุนยิ่งมีน้อย เอ้ย โอเคครับเฮ้ย เสียง โอ้นี่ไง ตกมาจากข้างบนแน่นอนเลยครับไอ้ตัวเนี้ย เออเออเออ เออ เออ เฮ้ย โอ้ยโดนกัดครับ เฮ้ยอยากได้มีดจังเลย ผมไปดู มาใน YouTube ครับเขาว่าโอ้มันมีมีดไม่จำกัดด้วยแต่ว่าเราต้อง
Son of a bitch.
ทำให้ครบก่อนครับแต่ ผมเกรงว่าถ้าเกิดว่าผม ไม่ทำอย่างนี้ก่อนก็คงอาจจะยังไม่ได้ครับเราต้องค่อยๆไปครับ อาจจะพลาดไปหลายจุด ไม่ใช่แค่บางจุดนะครับพลาดไปหลายจุด โอเคครับ ห้องนี้ มีอะไรบ้างเอ่ยขอสำรวจหน่อย โอเค อ๋อนี่เป็นบันทึกเราครับ เราจะ เซฟไว้ดีไหม โอเคครับเอ้าเก็บไม่ได้ อ๋อสมุนไพรเขียว ช่างมันเถอะครับเราก็พอรู้มาจากภาคสีบ้าง อันนี้ โอเคครับ อันนี้ล่ะกระสุนสวยงาม โอเคครับโอ้โหกระสุนเราเลย14 นัด เยอะมาก เยอะที่สุด เยอะที่สุดใน10โลกเก็บครับ รวบรวมไหน เก็บเก็บเก็บโอเค สมุนไพรเขียว โอเคครับ อันนี้เป็น หาทำไมกดดูไม่ได้อะ วิดีโอบรรจุหลักฐานอย่ามองข้าม เก็บอันนี้ครับโอเค แล้วเนี่ย ใช้ทำอะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอะครับคุณผู้ชมครับ มันคืออะไรอยู่ มันทำยังไง มันเป็นยังไงอยู่ โอ้ย ยิ่งได้ยิ่งงง ไปยังไงอะ สับสนเนี่ย ไอ้ที่เดินไปเดินมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคือ ไอ้ทักไหนต้องทำอะไรต่อ ไม่แบบ เขาเรียกกันว่าอะไร quest ให้เราดูบ้างเหรอ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างไม่ใช่มีแต่ quest หลักให้เราดูว่าโอเคต้องมาอันนี้ก่อนนะคะต้องมาอันนี้ก่อนนะมีอันนี้อันนี้นะโอ้เซ็ง เซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่านเซ็งนกปากยาง โอเคครับ มีกระสุนแล้ว ที่ว่างก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วยสิ เฮ้ย เราต้องหาที่ว่างซะหน่อยละ โอเคครับดินปืนรวมโอ้เป็นอ๋อนี่เป็น ถ้าคราฟออกมาจะเป็นลูกซองครับ อันนี้ คงไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายแล้วครับ ทำไงกันดีปะ โอเค แล้วก็ขึ้นข้างบนครับ สำรวจสำมะโนครัวซะหน่อย ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ในนี้อะครับ มา ตรงนี้แล้วครับเราได้อันนี้มาแล้วของดี หยุดละ โอเคครับ แต่ของพวกนี้ก็ยังมีบางอันที่ผมยัง อันนี้อะไรโอ้กระสุนลูกซองนี่ไงเก็บ เนี่ย จะเปิดได้ไง ฮัลโหลเปิดได้ไงอะเพื่อน เซ็ง คิดแล้วมันก็เซ็งเลยครับคุณผู้ชมครับโอเคครับ สำรวจหน่อยนึงก่อน นี่มัน เหมือนนักสำรวจอะ นักสำรวจที่มาคอยสำรวจออกแบบไอ้ที่ตายยังเนี่ยโอ้โห ข้างหน้ามันมีซอมบี้ครับ ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะ ต้องลองก่อนสักทีนึง ตายยัง โอเคครับ น่าจะตายแล้วครับ โอ้ยคือโอ้โหเตะล่านมาได้ด้วยโอ้โห เปิดหน่อยเพื่อนมีอะไรนี้ ดินปืน นี่ล่ะ โอ้ว่างเปล่า โอเคครับ โอเค โอเคครับ เก็บของ โอ้กระสุนให้น้อยเกิน แถวนี้มีอะไรเก็บได้บ้างปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเวรงามกูแล้วหนีหนีหนีโอ้ อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่กล้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ บ้าเอ้ยมันตัวอะไรวะนะ โอ้ ไม่มีดีๆให้เราบ้างเลยเหรอ โอเคครับ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีแล้วเราจะไปไหนต่อดีเนี่ยโอ้ เซ็ง เกมนี้ผมพูดคำว่าเซ็งไปกี่รอบแล้วครับ มันเซ็งจริงครับคือบางทีถ้าเป็นคนที่ประมาณว่า ไม่ได้ศึกษาเกมอะไรมาก่อนนะครับผมว่ามันก็กลายเป็นเกมที่ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า เราต้องทำอะไรต่อไปมันแค่บอกว่าให้เรามาทางนี้ทางนี้นี้หรือว่า เราต้องสำรวจให้ครบทุกอันแล้วก็อ่านทุกรายละเอียดแหละครับ เราถึงจะผ่านเกมนี้ได้ ก็คือ ไปตาม step by step อะครับ แต่ว่ามันก็ยังดูยากอยู่ดีครับ มา โอเค ไปกัน โอเคครับ ไปกันเลย วิ่งยาวๆ ซ้ายขวา ห้องนี้เหรอ ห้องนี้อะ ไปไม่ได้ ก็มันไปไม่ได้อะเพื่อนห้องฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ย หงุดหงิด ทีนี้อะ ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากทางที่เราลงมา โอเคครับ นี่ผมสำรวจมาแล้วทั้งหมด ประมาณ 15-16 นาทีแล้วครับ สำรวจมานานเอาเรื่องนะครับแต่ก็ยังไม่ไปไหนยังไม่คืบหน้า <laughs> ความคืบหน้าไม่มีอ่ะเพื่อน โล โอเคครับเก็บ แค่คนไม่จำเป็น ก็ต้องเก็บต่อไป นี่ผมเก็บจนมาถึงนี่เนี่ย ยังไปไม่ถึงไหนเลย โอเคครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรละ เหลือที่ผมต้องสำรวจฝั่งนี้ต่อครับ มันอาจจะมีจุดไหนที่ผมพลาดไปซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเดินมามันก็กระสุนเราก็มีจำกัดด้วยครับ อยากจะเล่นเหมือนคนอื่นเขาจังเลยครับที่ประมาณว่า มีปืนยิงได้ลูกกระสุนไม่จำกัดแล้วก็ มีดใช้ได้กระสุนไม่จำกัดแล้วก็ปืนอื่นๆอีกหลายปืนนะครับที่ใช้กระสุนได้ไม่จำกัดอ่ะดีมากแล้วผมอยาก เอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูเลยแบบ มาทำคลิปเล่นให้คุณผู้ชมดูเลยแต่ว่ามัน ต้องเล่นให้จบก่อนนะครับสักรอบนึงตอนนี้ยังเล่นไม่จบเลยเนี่ย ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับเนี่ย กับไอสถานีตำรวจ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 โอ้ ไปครับ ซิ่งดีกว่าเรา อยู่ไม่ไหว โอเคครับ นี่ไง โอเคครับเปิดไม่ได้ เอาไงเอาไง มันมาละ ออกทางนี้ครับ สับขาหลอกมันก่อน โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สับขาหลอกมันมาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยโอ้โห ยาก็ยิ่งไม่ค่อยมีกระสุนยิ่งไม่ค่อยมี ชีวิตอนาถา เฮ้ย โอเคครับเราจะกลับมาเอาของที่ห้องนี้ก่อน เซฟดีไหมเรา หยิบนี่ออกมาครับเราจะเอาไปไขตรงห้องนั้นครับห้องเมื่อกี้นี่เรา เพื่อคือเราก็ต้องกลับทางเดิมครับวนเวียนไปวนเวียนมา ไม่จบไม่สิ้น นี่ฟาร์มแล้วเนี่ย ฟาร์มกันมาสุดๆแล้ว โอเคครับ มาทางนี้ทางนี้ แล้วก็ กลับไปทางนี้ครับ แถวนี้มีอะไรเก็บบ้างปะ ไม่มี โอ้ขี้เหนียวชะมัด น่าจะแบบว่าให้ใช้มีดแต่แบบว่าไม่จำกัดจะดีมากเลยนะครับ หรือไม่ก็ ตัวอย่างเช่นว่าคนทำ อะไรสักอย่างครบตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยมันจะปลดล็อกมีดอันใหม่ที่ประมาณว่า แรงขึ้นหรือว่าก็ ฟันได้ไกลขึ้นอะไรเงี้ยครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลวดลายใหม่ที่แบบมีเพิ่มความแรงขึ้นมานิดนึงก็ยังดีครับ ดีกว่า ให้ใช้มีดได้ไม่จำกัดอย่างเงี้ยผมอยากให้มันใช้มีดได้ไม่จำกัดแต่ต้นเลยแต่ว่า ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ โอ้เซ็งมากเลย โอ้ยจะทำอะไรโอ้ตีอีกหมดทางตันแล้ว โอเคครับ พวกมันตามกันมาแล้ว ใช้ ปลด สวยงาม มาแล้วครับเฮ้ยนี่ไง โอ้ยติดอะไร อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยว ขอดูหน่อยมีอะไรอีกปะ เฮ้ยซ้าย โอเคครับ สมุนไพรใบเขียว กับ โอ้แฟลช นี่ครับห้องนี้เรายังไม่มีกุญแจต้องมีกุญแจแดงครับเราถึงจะผ่านได้แล้วกุญแจแดงหาได้ที่ไหน โอ้ยเซ็งเลย ยังไงซะเราต้องมาหากุญแจแดงครับ โอเคครับไปปลด แล้วก็ไปกันเลย เฮ้ยโอ้เสียงเฮ้ยมันตามมาแล้ว วิ่งวิ่ง โอ้ เหนื่อยเนี่ย เหนื่อยนะเหนื่อยนะ เหนื่อยแล้วนะ เฮ้ย ทิ้งไอเทมที่สำคัญ คือทิ้งไปเยอะมากแล้วครับ รู้อย่างนี้ไม่ทิ้งสักก็ดี เราต้องเดินวนไปวนมาตรวจสอบดูหน่อยครับ โอเคไม่มีอะไร อ๋อหมุนได้หมุนได้โอเค ขอหมุนดูหน่อยสิ มีแรงปะ อ๋อนี่ไง ตัวจุดระเบิดไม่มีแบตเตอรี่ ตัวจุดระเบิด C4 ครับ โอเค เก็บก่อน เก็บอันนี้ครับใบเขียวเก็บไปด้วย สมุนไพรใบเขียว โอเคครับหยิบอันนี้ออกมาสเปรย์พริกไทย ไปไหนต่อดีเราเนี่ย อันนี้ก็มาไม่ได้ อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วจะให้ทำยังไง คุณผู้ชม โห เซ็ง ยิงครับโอ้โห ไอ้เดี๋ยวผมต้องไปหาศึกษามาหน่อยนะครับไม่ไหวแล้วครับของผมจะหมดคลังแล้วเนี่ยศูนย์ด้วยเนี่ยศูนย์นัดเนี่ย ของผมเนี่ยจะหมดคลังแล้วเนี่ย ผมว่าผมต้องไปศึกษาซะหน่อยแล้วไม่ไหวแล้วครับ ถ้าไม่ดู YouTube เลยก็คงจะไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่เปิดไง ไม่มีใครรู้ ไม่มีอะไรบอก สุดยอด สุดยอด โอเคครับ เปิดออกมาแล้ว กระสุนเรามีศูนย์ครับโอ้โห ใช้เลยครับ สบายดี โอเค มา เอ้า เฮ้ยคิดก่อนครับ เอาไงดี เราก็สำรวจฝั่งนั้นแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่ครับ เนี่ยไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยคือเรายังทำอะไรไม่สำเร็จ แล้วมันทำไงอะ แผงล็อกเกอร์ กระเป๋าคาดเอว เอาไงดีครับ ผมเริ่มคิดไม่ออกแล้วนะ ตรงนี้ก็รูปปั้นเทพี หรือว่าจะเป็นห้องฝั่งนี้ครับที่เรายังไม่ได้ไป เกี่ยวไหมครับคุณผู้ชมครับ ห้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ หรือว่าเราอาจจะต้อง มาสำรวจทางเดินตรงนี้ใหม่ประตูจิ๊กซอว์ ตรงไหนดีครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรละ ห้องพิมพ์ดีด อาวุธล็อกเกอร์ โอเค ยังไงก็ต้อง สำรวจสำมะโนครัวแถวๆนี้ให้หมดเลยครับ ตรงนี้ เก็บ ตรงนี้ใช้ปิดไปเลย โอเค กันในพวกซอมบี้เข้ามาครับ แล้วกระสุนก็ไม่มีนะตอนนี้ วิธีเดียวที่เราจะเจอพวกมันได้ก็คือต้องหนีอย่างเดียวแล้วนะเจอแล้วก็หนี ชิ่งหนีครับ การหนีเป็นเรื่องปกติของผม โอเคนี่ไงโอ้ยอีกอันหนึ่ง เก็บกระสุน20 นัด โอ้ย ไม่น่าเชื่อมันจะมีของดีให้เราอยู่หน่อยนึง ตั้ง20 นัดครับ ซอมบี้ตัวหนึ่งใช้กระสุนประมาณ 5-10 นัดครับถึงจะตาย โดยประมาณนะครับ โอ้โห ตรงนู้นมีตัวหนึ่ง หวัดดี โอ้ย หวัดดีหวัดดี หวัดดีทางไหนกันดีเรา มาสำรวจทางฝั่งนี้นะครับ เดินออกมาขอไปดูในห้องนี้หน่อยนะครับ เฮ้ยโอ้ นี่หลังกำแพงเนี่ยผมมองว่ามีเยอะแน่นอนนะครับโอเค ร่วง เปิดไม่ได้ น่ารำคาญ ห้องนี้ ยังอีก ยังอีก ไปกันดีกว่าครับ ไม่มีประโยชน์เลยที่จะสู้พวกมัน โอเคครับใช้ แปะไปแล้ว2 อัน เดี๋ยวไว้เราไปหาแปะตรงอื่นต่อ โอเค ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ โอเคครับผม ไป เฮ้ย คุณผู้ชมว่าโอ้โหมาดูคลิปนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วก็วนไปวนมาอยู่ที่เดิม <laughs> ไม่ไปไหน ไม่คืบนะ ความคืบหน้าไม่มีครับเดี๋ยวรอดูทางฝั่งซ้ายสักหน่อยนึงซ้ายบนเรายังไม่ไปดูกันเลยครับ โอเค นี่ไง นี่ไงกุญแจฟ้าไขได้โอเค ไป เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเอ้ย อีกทีนึงครับอีกทีนึงก่อน เปิด เปิดโอเคโอ้โห เปิดโอเคครับแล้วก็ยิงหัวไปหนึ่งนัด ยิงหัวไปอีกหนึ่งนัด เปิดดิประตูโอเค ยิงหัวไปอีกหนึ่งนัดยิงยิงโอเคครับไปกัน ตายแล้ว ฝั่งนี้อ่ะ โอ๊ย โอ้โห สองตัวครับสองตัว ไม่มีแล้วครับโอ้อันนี้ล่ะเอ้า ไปกันดีกว่าครับไปก่อนไปก่อน สำรวจสักหน่อยก่อน มีอะไรบ้างแถวเนี้ย มีอะไรบ้างอันนี้อะไรโอ้มีด โอ้โห ของดีอันหนึ่ง ของดีที่คู่ควร เก็บ หนังสือ เอาไปทำอะไรอ่าน โอ้โห มันตามมากันเป็นขบวนการจริง ไอเราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนอกจากหนี นี่สถานีตำรวจจริงไหมเนี่ยทำไม กระสุนอะไรมันน้อยจังเลย โอ้ ทางนี้เหรอครับ เหมือนจะไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ เหมือนมันจะไปไม่ได้อ่ะ งั้นเราก็ เฮ้ย ห้องนี้ ไปได้เฉย แต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกัน รอบหน้า ไว้ก่อนไว้ก่อน ขอมาสำรวจสำมะโนครัวแถวนี้ก่อนครับ โอ้นี่โอ้โหตก สวยงามอลัมแต่แต่ตรึง โอเคครับ เมื่อกี้มันตก ห้องนี้ล่ะโอ้ยได้นี่ไง โห ไม่มีอะไรแล้วครับห้องเนี้ยขออ่านดูหน่อยนะครับ โอ้โห เดินสำรวจวนไปวนมา โอเคครับ จะเป็น ปลาแล้วก็ นี่ครับ แมงป่อง ไหนไหนนี่ครับ โอเคน้ำเต้าปูปลา เสร็จแล้วก็แถวนี้มีอะไรปะเฮ้ยนี่ไงแผนที่ถูกกวน ฟังก็ดูเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ไป ขอดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างโอ้โหสำนักงาน ไปได้ไหมไปไม่ได้มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ลูกจ๋าลูกจ๋าลูกจ๋า โอ้ยตายยากตายเย็นเหลือเกิน เพราะว่า ภาคเก่าๆของภาค4ครับยังตายง่ายกว่านะครับ โอ้ย ไปกันเราเฮ้ยนี่อะไร ปืน แล้วก็ ออกกันไปเลยดีกว่าเราครับ สู้กับพวกมันไปก็ ไม่มีประโยชน์เลยก็ว่าได้ครับ โอเค แล้วเราก็ได้ของมาครบเรียบร้อยแล้ว โหน่าจะโดดลงทางนี้ได้นะครับจะดีมากเลย โอ้ มันสูงแค่นิดเดียวเอง โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก็เอาไว้พบกับผมใน part หน้านะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
Still alive.
ยังไงก็ขออภัยกับ <laughs> การที่ต้องมานั่งดูผมวนไปวนมาอยู่ที่เดิมไม่คืบหน้าไปไหนเลยครับ ผมเองก็เซ็งมากเลยเดี๋ยวต้องไปดู YouTube สักหน่อยแล้วครับ